ทริปกางเต็นท์ริมทะเลของทุกคนเป็นแบบไหน สำหรับเรา เราชอบที่จะให้มือได้สัมผัสกับเม็ดทราย ชอบที่จะให้เท้าได้สัมผัสกับน้ำทะเล และชอบที่จะนั่งดูพระอาทิตย์ตกในยามเย็นค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทริปนี้เราจะชวนเพื่อนๆมากางเต็นท์ริมทะเลด้วยกัน กับลานกางเต็นท์น้องใหม่ที่ชื่อว่า Coconut Beach อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ถ้าพร้อมแล้วก็เก็บกระเป๋าไปลุยด้วยกันเลยค่ะ ก่อนออกเดินทาง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ทริปนี้ให้เพื่อนๆเข้า Google Map แล้วปักหมุดไปที่ Coconut Beach ลานกางเต็นท์ตามชื่อของลานได้เลยนะคะ ขับรถแค่ สองชั่วโมงครึ่งก็จะมาถึงจุดหมาย แต่ว่าเราจะยังไม่ตรงเข้าไปที่ลานนะคะ จะแวะที่ตลาดบ้านเพก่อน เพื่อซื้อวัตถุดิบสำหรับทำอาหารมื้อเย็นวันนี้ค่ะ เช้านี้ระหว่างที่เดินทางมา เราหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านอาหาร แล้วไปเจอร้านหนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะ ชื่อว่าร้านเฮียหมูอาหารพื้นบ้าน ถือว่าเป็นร้านลับของจังหวัดระยอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชิมกันค่ะ
เฮียหมูอ๋อเนี่ย
มาถึงแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ร้านเขาดูเรียบง่ายมากเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังจะมาทานข้าวที่บ้านญาติตามต่างจังหวัดเลยค่ะ ร้านนี้เขาจะขึ้นชื่อเรื่องวัตถุดิบที่สดสะอาด อาหารอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะทานอะไรกันดี ตอนนี้เรากำลังนั่งรออาหารกันอยู่นะคะ วันนี้ มีแขกมาในร้านค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรามาตอนเที่ยงครึ่งพอดีเลย ก็เลยอาจจะต้องรอนานนิดนึง เมื่อกี้น้องเขามีบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราสั่งเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรีบทานแล้วก็จะต้องรีบไปที่ลานกางเต็นท์แล้วค่ะ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเรายังไม่ถึงลานเลย เดี๋ยวรอถ้าอาหารมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ผัดกระเพราปู ผัดกระเพราปลาหมึก และส้มตำปูม้า เราให้ผ่านทั้งสามจานเลยค่ะ อาหารรสชาติอร่อย สมกับที่เป็นร้านลับที่หลายๆคนอยากมาเลยค่ะ ใครมีโอกาสมาระยองเราแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เรากำลังจะเข้าไปลานกางเต็นท์กันแล้วนะคะทุกคน ถ้าขับรถมาจากกรุงเทพ ลานกางเต็นท์จะอยู่ทางด้านขวามือ แต่ว่าเมื่อกี้เราขับแล้วก็เลยกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังกลับรถแล้วก็จะกลับไปที่ลานอีกรอบนึงแล้วค่ะ ทางเข้าจะมีสองทางนะคะ จุดที่เราเข้ามาจะอยู่ติดกับโรงแรม เรียกว่าประตูหนึ่ง จุดนี้จะเป็นจุด Check in ค่ะ หืม แค่เลี้ยวรถเข้ามาก็มองเห็นน้ำทะเลแล้วอะค่ะ อยากเห็นลานไวๆแล้ว ลานกางเต็นท์จะมีทั้งหมด สาม โซน โซน C จะอยู่ใกล้ประตูหนึ่งและอยู่ใกล้ห้องน้ำ โซน B จะอยู่ตรงกลาง ส่วนโซน A จะอยู่ริมสุดและอยู่ใกล้ประตูสองค่ะ ข้อดีของร้านนี้ก็คือจะมีต้นไม้ใหญ่ที่คอยให้ร่มเงาตลอดทั้งวัน จะเข้ามากางกี่โมงก็สบายไม่ร้อนเลยค่ะ ห้องน้ำของลานจะมีแค่จุดเดียวนะคะ เป็นห้องน้ำรวมไม่ได้แยกชายหญิง และจะมีจำนวนทั้งหมด ห้า ห้อง โดยห้องริมสุดทางด้านซ้ายมือและขวามือจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ส่วนห้องตรงกลางจำนวน สาม ห้องจะเป็นห้องสุขาที่มีฝักบัวให้อาบน้ำได้ด้วยค่ะ ถึงแม้ห้องน้ำจะดูไม่ใหม่มาก แต่ทางลานรักษาความสะอาดอย่างดีค่ะ จุดซักล้างจะอยู่ด้านหน้าห้องน้ำแบบนี้ จากห้องน้ำเดินไปลานกางเต็นท์ก็ไม่ไกลเลยค่ะ ตอนนี้จากนักท่องเที่ยวเรากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วนะคะ รถติดหลบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราอ่ะจะลงของก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวน้องอ่ะที่เป็นเจ้าของร้านเขาจะเอารถมาช่วยลากขึ้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอลงของกันก่อนดีกว่าค่ะ ทุกคนเราได้เพื่อนร่วมทริปใจดี เป็นพี่ๆกลุ่มออฟโรดเมืองเก่าอยุธยา มาช่วยดึงรถจนรถขึ้นมาจากหลุมได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้บริการรถของทางลาน ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆมาณที่นี้ด้วยค่ะ เย้ ไฟมาแล้ว <laughs> ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราดีใจ คือลานเนี่ยเขาเป็นลานใหม่ใช่ไหมคะ เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการขอใช้ไฟอยู่จากหน่วยงานราชการ ตอนนี้ก็เลยยังต้องเป็นไฟปั่นอยู่ แล้วเขาจะเปิดให้ใช้เป็นเวลาช่วงเช้า สอง ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็นก็คือตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มค่ะ แต่โชคดีของร้านนี้ก็คือด้วยความที่เขาอยู่ติดกับหาด แล้วมันจะมีลมทะเลพัดเข้ามาตลอดวัน มันก็เลยทำให้เราอยู่ได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องเปิดพัดลมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สรุปคือวันนี้เรา <laughs> เราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำอาหารนะคะ เราก็สั่งเซเว่น เขาก็มาส่งให้ถึงที่ลานกางเต็นท์ของเราเลยค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านเราบางเต็นท์เริ่มตื่นมาแล้วนะคะ ส่วนเราก็ตื่นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนทุกๆทริปเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมองเห็นหรือเปล่า เพราะสังเกตดูจะมีเมฆก้อนใหญ่ๆลอยอยู่บนท้องฟ้าตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ปิดท้ายทริปด้วยภาพสวยๆ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย